สถานที่เคารพกระผมนายชน,น้านสีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านเขตเลือกตั้งที่2พักเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาในนามของพักเพื่อไทยผมได้รับมอบหมายจากเพื่อนสมาชิกผู้ได้ร่วมเข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติร่างรัฐธรรมนูญแห่งราช ราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม,ตมฉบับที่พศทั้งหมดนะครับจำนวน108ท่านเป็นผู้เสนอร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ท่นะานปรมทานที่เคารพครับผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพื่อนสมาชิกเป็นผู้เสนอเบื้องต้นจะขออนุญาตท่รมทานได้อ่านเพื่อถแถลงหลักการและเหตุผลของตัวร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หลักการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชนจาจักรไทยมาตรา159วรรคหนึ่งและมาตรา170วรรคสองเกี่ยวกับคุณสมบัติและที่มาของนายกรัฐมนตรีและความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเหตุผล โดยที่มาตรา159ของรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจักรไทยได้กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา160แต่ ในมาตรา160ไม่ได้กำหนดคุณสมบัติของบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งว่าต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักการที่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในฉบับที่ผ่านมาที่ได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นจึงจำเป็นต้องตรา ร่างรัฐรรมนูญแห่งราชนาจ,จักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศท่านประธานครับเป็นการถแถลงหลักการและเหตุผลที่ผมต้องขอญาติาท่านประธานใช้ในการอ่านเพื่อบันทึกไว้ทุกถ้อยคานะครับก็ผมจะขอญาติาท่านประธานใช้เวลาอภิปรายประกอบนะครับในการเสนอร่างรับนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ท่านประธานที่เคารพครับร่างรับนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ มีทั้งหมด5มาตราครับมีทั้งหมด5มาตราในมาตราที่1ก็เป็นเรื่องของชื่อร่างนะครับเป็นชื่อร่างในมาตราที่สองก็เป็นเรื่องของการกําหนดให้มีผลใช้มาครับนะครับซึ่งในร่างได้เขียนไว้ให้นับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ในร่างมาตราสองนะครับในร่างมาตราสามก็เป็นเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเวรคหนึ่งนะครับแล้วก็ในร่างมาตราสี่เป็นเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรคสองในมาตราที่ห้าเป็นบทเฉพาะการครับท่านประธานครับเราจําเป็นต้องมีบทเฉพาะการรองรับเอาไว้ได้บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับว่าในวาระเริ่มแรกมิให้นําบทบัญญัติ มาตรา159วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญแ,แห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญนี้นะครับมาใช้บังคับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรกภายหลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้นะครับเราเขียนบทชวพาะการไว้ให้ธ่รมดานครับสาระสำคัญที่ต้องขอญาต อภิปรายเพิ่มเติมนะครับในการเสนอร่างรัฐมนตรีแก้ไขเพิมเ่มเติมฉบับนี้เนี่ยอยู่ในมาตราสและมาตราสครับมาตราสท่านประธานครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา159วรวรคหนึ่งโดยกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ เป็นผู้มีรายชื่ออยู่ในบัญชีที่พักการเมืองนะครับได้แจ้งไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา88ท่านนครับในการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรานี้เนี่ยเรายังคงสาระในบทบัญญัติมาตรา88ไว้ให้พักการเมืองสามารถเสนอชื่อมาตามมาตรา88ได้ซึ่งกำหนดไว้เสนอชื่อได้ไม่เกิน3ชื่อนะครับไม่เกิน3ชื่อ ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวผู้ที่ส่งถูกเสนอเสนอด้วยนะครับตรงนี้เองเนี่ยท่านประธานอาจจะบอกว่าแล้วการเสนอชื่อแล้วบอกว่าต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรเนี่ยมันจะไม่ย้อนแยง้งจะไม่ขัดกันหรืออย่างไรท่านประธานครับเราหวังผลเลิศครับเราหวังผลเลิศคนที่พักการเมืองจะเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีความมั่นใจว่าต้องได้เป็นผู้แทนรัษฎร ต้องได้เป็นผู้แทนรัษฎรครับรัฐมนูญฉบับนี้ไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะต้องมาจากเขตเลือกตั้งหรือมาจากระบบบัญชีรายชื่อซึ่งแตกต่างจากรัฐมนูญฉบับก่อนที่ระบุเลยว่าบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายรุมงตรีเนี่ยนะครับให้มาจากบัญชีรายชื่อแต่ฉบับนี้ไม่ได้เขียนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองเองครับ ที่จะไปประเมินประมาณศักยภาพความสามารถของพรรคการเมืองของตัวเองว่าชื่อสมชื่อหรือหนึ่งชื่อที่เสนอเข้าไปเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนอย่างไรถ้าระบบเลือกตั้งที่เราผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาไปนะครับผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาไประบบคู่ขนานหารร้อยนะครับหรือระบบ ัตรเลือกตั้งแบบสองใบนะครับบัญชีรายชื่อ100คนและเขตเลือกตั้งอีก400เขตเป็นระบบคู่ขนานเนี่ยที่เราผ่านไปนะครับแม้ว่าจะผ่านไปด้วยวิธีการอะไรก็แต่ถือว่าสภาให้ความชอบแล้วซึ่งขณะนี้อยู่ที่สารรัฐมนูญครับเพราะมีผู้ร้องให้ตรวจสอบด้วยความชอบรัฐมนุนถ้าระบบนั้นมาเนี่ยหนึ่งในร้อนะครับถ้าพักการเมืองน,นั้นคิดว่าตัวเองจะได้รับ คะแนนจากพี่น้องประชาชนน่หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขสองหมายเลขสามก็ควรจะเป็นผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกัฐมนมรีถ้า,มานม่อใครับภาพอย่างนี้เนี่ยนอกจากไม่ย้อนแย้งกันแล้วเนี่ยนะครับมันยังเป็นหลักประกันว่าพรรคการเมืองที่จะส่งรายชื่อคนที่จะเป็นนายกฐมนตรีเนี่ยมั่นใจว่าต้องได้รับการสนุนจากพี่น้องประชาชนนอกจากที่มีบทบัญญัติไว้ต้องได้ร้อยละ25 ร้อยละห้าของจํานวนสมาชิกนะครับคือได้สสได้ยี่สิบห้าคนถึงจะมีสิทธิ์เสนอตรงนั้นก็เป็นหลักประกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับในมาตราหนึ่งร้อยที่พรรคเพื่อไทยได้เสนอร่างแก้ไขนะครับผมต้องขอญาติธรรมทานนะครับได้อ่านเพื่อบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งว่าเราแก้ไขเป็นอย่างไรมาตรา159ให้สภาผู้แทนรัษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับ การแต่งตั้งเปนง็นนายรันมนตรีจากสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรขีดเส้นใต้เลยนะครับจากสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรซึ่งมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบและเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่แจ้งไว้ตามตามตาตราแปดสิบแปดเฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่ามีอยู่ของสภาผู้แทนรัษฎร นะครับท่านประธานคือเรื่องที่ผมได้อภิปรายประกอบไปท่านประธานที่วรรครับในมาตราที่สี่ในร่างของพักเพื่อไทยในร่างนี้นะครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา170วรสวรสองนะครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา70วดสวรสองมาตรา70มาตรา170้ท่านประธานที่คารพครับ เป็นมาตราที่ถูกพูดถึงเยอะมากในช่วงนี้ยุคนี้เพราะเป็นมาตราที่ว่าด้วยการสิ้นสุดลงเฉพาะตัวของตำแหน่งรัฐมนตรีครับนั่นหมายความถึงนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วรัฐมนตรีมาตรานี้ได้เขียนวรคสองนะครับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยพูดถึงการดำรงตำแหน่งนะครับรวมกันแล้วจะเกิน8ปปีไม่ได้ของนายกรัฐมนตรี บัญญัติไว้ในมาตรานี้ด้วยนะครับบัญญัติไว้เพราะนำเอาความในวัคซี่ของมาตรา158มาใช้เป็นข้อกำหนดหรือเป็นการจำกัดการดำรงตำแหน่งของนายยกรัฐมนตรีไว้ในมาตรานี้มาตรานี้เป็นมาตราว่าด้วยการสิ้นสุดลงนะครับของตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นการเฉพาะตัวนะครับ แต่เขียนแยกออกมานะครับจากวักหนึ่งมาเขียนเป็นวรกสองพอเขียนเป็นวักสองหลายคนก็ไปตีความว่านี่ไม่ใช่คุณสมบัตินี่ไม่ใช่รักษาต้ตองห้ามก็มีข้อถกเถียงกันนะครับขนาดนี้สู้กันอยู่ในศาลด้านนูนผมจะไม่กล้าล่วงในรายละเอียดที่จะไปละเมิดอำนาจศาลในการมินิฉัยแต่พูดในมุมของสมาชิกสภาผู้แทนสาษดรสมาชิกรัะสภาที่ต้องพิรณาร่างด้านนนแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรานี้นะครับ ในมาตรานี้เราเองนะครับท่านานครับเราได้เพิ่มเติมในวรรคสองของมาตรานี้ในร่างแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทยนะครับได้บัญญัติเพิ่มเติมไว้ใงนี้ครับท่านปรานที่เคารพนอกจาก เหตุที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะต,ตัวตามวรรคหนึ่งแล้วความเป็นรัฐมนตรีของนายยกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อนะครับสิ้นสุดสมาชิกสภาพของสมาชิกสภาผูธธ้แทนราษฎรหรือเมื่อครบกำหนดเวลาตามมาตรา158วรรคสี่ด้วยเดิมมีเฉพาะ158วรรคสี่ครับตอนนี้เราก็เติมเรื่องของการสิ้นสุด สมาชิกภาพของส,สมาชิกสภาผู้แทนราศฎรเข้าไปเป็นข้อห้ามหนึ่งเฉพาะตำแหน่งนะครับในวรกสองของร้อยเจ็ดสิบด้วยเมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตีที่มาจากสมาชิกสภาผูาแ้แทนราศฎรเมื่อคุณสิ้นสุดความเป็นสมาชิกสภาผูาแ้แทนราศฎรคุณก็ต้องสิ้นสุดไปด้วยอันนี้ก็เป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับหลายคนอาจจะถามว่าทําไมไม่ไปกําหนดเรื่องนี้ไว้ในหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเลยในวรกหนึ่งทำไมไม่แก้ตรงนั้นท่านประธานที่เคารพครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวัหนึ่งว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามผู้ที่จะมาดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีมาดำานงดำรงตำแหน่งรัฐม,นต,ม,ตน,ฐมนตรีนะครับถ้าเราไปแก้ไขตรงนั้นนี่มันอาจจะย้อนแย้งกัน เรามุ่งเน้นเฉพาะนายกรัฐมนตรีก็เลยจําเป็นต้องมาบัญญัติไว้ในมาตรา170โดยไม่ต้องไปยุ่งกับรัฐมนุญมาตรา160ก็มีความชัดเจนขึ้นการจํากัดเวลาของการดำรงตําแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะท่านทรา,านครับและที่มาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีความจําเป็นที่ต้องบัญญัติไว้ให้ชัดเจน ทาไห้ชัดเจนแล้วนะครับท่านานก็เกิดการตีความเหมือนกันที่เราสู้กันอยู่ในขณะนี้วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน8ปีไม่ได้ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่เขียนไว้ชัดครับเขียนไว้ชัด หลังจากนี้เป็นต้นไปคงไม่มีใครมาพูดไม่คงมีคงไม่มีใครมาถามมาเริ่มนับแต่เมื่อไหร่นะครับเพราะเข้าใจว่าสิ้นเดือนก็จะมีคำมิจฉายสารลฐมนุนออกมาแต่คำมิจฉายสารัฐมนุนที่ออกมานะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้นำฝ่ายค้านนำสมาชิกพักร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดยื่นคำร้องไปเราร้องว่าให้ท่านสิ้นสุดลงนะครับเฉพาะตัวนะครับในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ตามรัฐมนตรา170วรรคสวกสองและก็158วัสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปคาดหวังว่าให้สารน้ำหนุนท่านมาวินิจฉัยว่าจะสิ้นสุดลงไหลลงเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่มั่นใจครับเพราะเราไม่ได้ร้องในประเด็นนั้นเพราะเราไม่ได้ร้องประเด็นนั้นก็จะเป็นประเด็นที่พวกเราต้องมาดูกันต่อไปท่านก็จะตอบว่าพ้นไม่พ้นอันนั้นเป็นเรื่องของที่ต้องตอบตามคําร้องของพวกเราท่านม่านี่คารพครับ การระบุให้ชัดอย่างนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นจริงๆในรัฐธรรมนูญแน่นอนครับการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเจตนารมณ์หรือจุดมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญตรานี้เนี่ยจะถูกเขียนโดยใครครับจะถูกเขียนโดยใครเพื่อเอาไปใช้ต่อในการนั่งงในในโอกาสหน้าถ้ามีการถกเถียงกันว่ามันไม่ชัดเจนไม่ใช่กรรทอไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือพวกเราตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นคำอภิปรายความคิดเห็นของพวกเราทุกคนนี่คือเจตนารมณ์และจุดมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญมาตรานี้เลยเพราะฉนั้นผมจําเป็นต้องเน้นครับเน้นเลยให้ชัดเจนลงไปท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมได้กลาวเรียนไปเป็นบทหลักที่เราแก้สองมาตราแต่จะขออนุญาตท่านประธานก้าวล่วงไปเรื่องบทเฉพการนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพว่าเราเอง เมื่อต้องการแก้ไขมาตรา159แล้วนะครับซึ่งว่าโดยการเลือกในยกรัมนตีหรือที่มาในร่วมตีเนี่ยที่ต้องเลือกด้วยสภาผู้แทนรัษฎรนะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช้เท่านั้นเองรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าไปให้ใช้272เป็นบทเฉพาะการมารองรับนะครับทุกอย่างให้เป็นไปตาม159แต่เมื่อเลือกในให้เลือกในที่ประชุมร่วมเท่านั้นห้ามเลือกในสภาผูา้แทนรัษฎร ไปเติมตรงนั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วเราเติมวรกสองก็ดีที่เลือกไม่ได้ในัญิีรายชื่ออันนั้นเป็นบทเฉพาะการเป็นบทเฉพาะการหลายคนเอาไปตีความว่าถ้าจะนับให้มันได้ยาวจริงๆก็มานับบทเฉพาะการไปตีความตีเริ่มต,ต้นจากตรงนี้เลือกจากสองเจ็ดสองไม่ได้เลือกจากหนึ่งห้าแปดไม่ได้มาไม่ได้มาที่มาตามหนึ่งห้าแปดไม่ได้มาไม่ได้มีที่มาตามหนึ่งห้าเก้าเพราะนั้นนายกคนปัจจุบันเนี่ยมาตามสองเจ็ดสองตีความไปอีกยี่สิบเอ็ดปี ท้าเนี่นครับจําเป็นครับแม้มันจะอยู่ในสารนี่ผมต้องบันทึกไว้เพราะมันเป็นเจตนารมณ์มันเป็นเจตนารมณ์ครับที่มาของนายกรัฐมนตรีถ้ามีบันทึกมีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญที่ชัดเช่นมาตราหนึ่งหนะครับห5 9ก็ต้องให้ชัดอย่างนั้นแต่เมื่อมีบทชัวครารมารองรับนอกว่านอกจากมาจากสองมาตรานี้แล้วเนี่ยก็ให้มาตามบทชวคการเช่นสองหสี่บอกว่า ให้มาตาม264นะคณะรัฐมนตรีที่ทําหน้าที่อยู่ในวันก่อนวันที่ประกาศใช้รัฐมนุนฉบับนี้เนี่ยให้มาเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐมนุนนี้ก็คือที่มา264บอกให้มาให้มาอยู่ตรงนี้ถ้า264ไม่ให้มาทนะ่า,รานรัฐนรครับชุดนี้ต้องหมดเวลาไปทําหน้าที่ไม่ได้ซึ่งมันขัดกับหลักการมหารัยก,ก,การแผ่นดินเขาเลยต้องให้มาเมื่อให้มาแล้วเนี่ย ก็ต้องนำเอาคุณสมบัติที่มีอยู่เดิมในปีรับนูนปี57นํานำมาด้วยและเติมเต็มด้วยคุณสมบัติลักษณะ้ามตามรับนูนปี60ด้วยนั่นคือใช้160และ170ก็เขียนไม่หมดท่านรานครับมาแล้วมาอยู่ถ้าจะเปลี่ยนแปลงจะเลือกอยังไงเขาเคยเ,เขียนอีกเมื่ออยู่แล้วครบวันละต้องหมดมวันละไปเขาก็เ,เ,เขียนอีกในบทชวการท่านรานครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องเน้นว่ามันเขียนชัดแล้วเจตนารมณ์ที่พวกเราจะอภิปรายในวันนี้หรือจุดมุ่งหมายเนี่ยก็ฝากสมาชิกทุกท่านนะครับเน่นย้ำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในมาตราห้าที่เป็นบทชัวคการท่านทานครับผมขอญาตท่านประธานอ่านในรายละเอียดเพื่อบันทึกเลยนะครับมาตราห้าในวาระเริ่มแรกมิให้นาบทบัญญัติ มาตรา159วรรคหนึ่งะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาจักไทยซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐมนูนนี้มาใช้บังคับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรกภายหลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้นั่นหมายว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าครบวารละนะครับจะเกิดภายใน45วันหลังจากวันที่23มีนาคม2566ภายใน45วันถ้า สภารัฐสภารับหลักการพิจารณาเสร็จประกาศใช้ในเลือกตั้งข้างหน้าเราได้มีโอกาสใช้นะครับตามที่เราแก้ไขเพิ่มเติม1 5 9ได้เลยนะครับในระหว่างที่ยังมิได้นำบทบัญญัติของน้ำนุนแห่งราชอาัาจักรไทยซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญนี้มาใช้มังคับตามบักหนึ่งให้บทบัญญัติมาตรา159่วคหนึ่ง ก่อนการแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูนนี้และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูนว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนตรานนตั้น,น,น,มมน,ย,น,น,นยังคงนํามาใช้มาครับต่อไปก็คือใช้กฎหมายเก่าไปก่อนเขียนไปให้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีประเด็นว่าพอกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราแก้ไขเพิ่มเติมประกาศใช้แล้วจะไม่มีผลย้อนหลังไปทําให้สิ่งที่ผ่านมานะครับหรือการมีการเลือกตั้งซ่อมอะไรที่เกิดมาในช่วงนี้เนี่ย มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เขียนบทบัญญัติของบทเฉพาะการลองรับไปให้ท่านปรานที่กรอกรับโดยรวมทั้งหมดนะครับในหลักการในเหตุผลและสิ่งที่ผมได้พิปรายประกอบสุดท้ายครับกราบเรียนท่านานผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้สงกิที่เคารพทุกท่านครับเราอยากแก้ไขรัฐมนูรทั้งฉบับครับแต่เราไม่มีโอกาสไม่มีความพร้อม และโอกาสนั้นเป็นไปได้ยากมากเราขอเป็นบางมาตราหลายมาตราเขาฝากท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกท่านสมาชิกที่เคารพครับได้โปรดช่วยลงคะแนนให้เพราะเงื่อนไขาการลงคะแนนนะครับต้องได้ความเห็นชอบนะครับได้รับความเห็นชอบจากสมา,สมาชิกรัฐสภานะครับของเราไม่น้อยกว่ากึ่งในวันละแรกไม่น้อยกว่ากึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากวันละสามซึ่งมากกว่ากึง่ง และต้องได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาด้วยอหนึ่งใน3 84เสียงผมฝากด้วยความเคารพครับโปรดได้ช่วยพิจารณารับหลักการขอพรบคุณท่านประธานครับครับ